วันที่ 29 มกราคม 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ดำเนินการจัดสอบ I-NET หรือการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านอิสลามศึกษา ซึ่งสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน สทศ จัดสอบนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ปีสุดท้ายของหลักสูตรอิสลามศึกษาตอนต้นตอนกลางและตอนปลายในโรงเรียนของรัฐพร้อมกันทั่วประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 มีโรงเรียนที่เปิดสอนหลักสูตรอิสลามศึกษาในโรงเรียนของรัฐจำนวน 31 โรง จัดให้มีสนามสอบสำหรับนักเรียนจำนวน 1,225 คน ที่เข้าสอบจำนวน 8 สนามสอบได้แก่ สนามสอบโรงเรียนบ้านตาบา บ้านศาลาใหม่ บ้านปูโป๊ะ บ้านสรายอ บ้านสากอ บ้านกูวาแวง บ้านเจ๊เหม และบ้านบาลูกายาอิง
ภาษามาลายู ไม่กับภาษาไทย
โดยทีมผอ.สุพจน์ยุคสี่พี่น้องประกอบด้วยนายกิติกรสิรินิกร นายสมพงษ์แสนสำโรง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 นายลาภวัฒน์บุญธรรม ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา และศึกษานิเทศที่รับผิดชอบพื้นที่ 5 อำเภอในสังกัดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบ และจากการติดตามตรวจเยี่ยมสนามสอบพบว่าทุกสนามสอบมีการดำเนินการจัดสอบเป็นไปตามมาตรฐานการสอบทางการศึกษาแห่งชาติ และมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้จะมีการประกาศผลสอบในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้
ลูกเข้าห้องสอบไปลูกเข้าห้องสอบเลยลูกเข้าห้องสอบไปแล้ว ทำได้ไหมครับทำได้ไหมครับ ได้ครับโอ้โหเก่งจังเลย โอ้โหเด็กบาลูกายาอิงน่ารัก เก่งมากๆครับเก่งมากๆค่ะ